จากปัญหาสู่แนวทางการแก้ไขอย่างยั่งยืน ภาพที่เห็นจนชินตาของคนในชุมชน ปั่นจักรยานแรงบุญขับเคลื่อนสุขภาพของคนในชุมชน
จักรยานเนี่ยมันเป็นพาหนะที่ใกล้ตัวสำหรับ คนทุกคนนะที่จะ หยิบมาใช้ได้เพราะหนึ่งราคาถูกสองก็ซ่อมง่ายเพราะว่ามันไม่ต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูง
เริ่มแรกเลยป้าไปกับหลวงพ่อเนาะ ไปผ่านทางบ้านอื่นนี่ บางคนเขาก็ว่าเขาก็มองแบบว่า พระอิหยังมา ปั่นจักรยานจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
ถ้าเราไม่ดูแล ร่างกายของเราเราก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยจากตัวหลวงพ่อเองเนี่ย มี ความดันกับเบาหวานเบาหวานเนี่ยก็เริ่มขึ้นอนุบาลเพราะว่าบวชพระเนี่ย อาหารเลือกไม่ได้นะ
แต่ก่อนนี่เดือนหนึ่งต้องเข้าโรงบาลสองถึงสามเที่ย แต่ก่อนจะบ่เป็นแบบนี้เดะ เหลืองซีด คล้ายคล้ายคนบ่มีแรงจั่งซี้นะ แต่ถ้าพัดปั่นจักรยานนี่ก็บ่ได้เข้าโรงบาลอีกเลย
หลวงพ่อมาปั่นจักรยานนี่แรกๆก็ปั่นแค่แค่ไปสอนนักเรียนอันนี้มันยังไม่เห็นผลหลังจากที่หลวงพ่อทำโครงการ สองพันหกร้อย กิโลปั่นไปถึงแม่สายถึงประเทศลาวเนี่ยกลับมาเบาหวานลดความดันลด หลวงพ่อนี่ดีใจมากนะเพราะว่าต้องพกยาไงเวลาไปเนี่ยก็ต้องพกยาไปด้วยนะตอนหลังมานี่เอ๊ะมันชักรู้สึกมันอาการนั้นมันที่เคยเวียนศีรษะอะไรเงี้ยหายไปอันนี้ยืนยันได้ว่า จักรยานเนี่ย สามารถช่วยให้หลวงพ่อเนี่ยหายจากโรคนี้ได้
หมอเขานัดแม่นบ่ได้สิเลี้ยงได้สี่เดือนหมอนัด มีโรคเก่าแต่ว่าว่ามันหายแล้วจักมันสิหายขาด
ทำไมถึงหายครับ
ปั่นจักรยานนี่ล่ะพาหายคิดแล้วนั่น รู้สึกกระชุ่มกระชวย ในจิตใจในร่างกายมันบ่เมื่อยบ่เพลีย นอนก็นอนดี
แล้วมีคำคำหนึ่งที่พวกชาวปั่นจักรยานมักจะพูด ให้กำลังใจกันว่าปั่นหนีหมอ
ก็อยากให้เพิ่นมาปั่นมันออกกำลังกายดีเดะ ขนาดคนเส้นเลือดในสมองตีบเขามาปั่นเขาก็หายจ้ะ
เฒ่าๆคือยายนี่ก็มาปั่นลองเบิ่งเด้อ สุขภาพแข็งแรงดีเด้อ
ก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายได้ได้ลองลองหันมาใช้ใช้ใช้จักรยานเรื่องสุขภาพไม่ใช่เรื่องของคุณหมอแล้วนะต่อไปนะเราก็มาสามารถเสริมเสริมสร้างสุขภาพได้เพราะฉะนั้นสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องออกกำลังกาย